วันนี้ต้องมาเร็วกว่าทุกๆวันนะคะทุกคนเนื่องจากครูมีสอนตอนสองทุ่มวันนี้ก็จะมา ไม่นานทุกคนไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะกับว่ากับสิ่งนี้นะคะซึ่งครูมองว่า ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ เวลาที่คุณมีปัญหาหรือเจอปัญหาอะไรก็ช่างคุณจะแก้มันได้ถ้าคุณรู้และคุณเข้าใจ สิ่งนี้เป็นเรื่องจริงเป็นสัจธรรมที่เราทุกคนควรรู้ถ้าคุณเข้าใจเก็ตตื่นรู้คุณลงมือทำ ทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพความสัมพันธ์ครอบครัวแก้ได้หมดเลย กับการนะคะเขาเรียกว่า สิ่งที่จริงๆแล้วมนุษย์เราทำมันอยู่แล้วเพียงแต่เราอาจจะไม่เข้าใจทุกคนนะกับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทำมากันนานแล้วทำมาแบบเป็นเขาเรียกว่าตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะคะกับสิ่งนี้นะภาพชัดเสียงชัดไหมคะบอกหน่อย อ่าใครที่เข้ามาแล้วภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าบอกครูหน่อยนะก็อยากจะบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีเพียงแต่เราไม่ได้เข้าใจลึกว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะกับทุกปัญหา นะคะคุณถ้าคุณรู้เรื่องนี้คุณจะแก้มันได้ทั้งหมดเลย ปัญหาเรื่องเงินความรักสุขภาพความสัมพันธ์ครอบครัวได้หมดทุกคนนั่นคือสิ่งที่คุณจะมาส่งต่อให้เพื่อนๆในระยะเวลาอันสั้นๆนะคะอ่ะโอเคครูขอเช็คภาพเช็คเสียงแล้วก็ขออนุญาตแชร์สักครู่แล้วเราก็จะเริ่มกันเลยนะคะ สักครู่เดียวนะทุกคนนะ ขออนุญาตแชร์สักครู่วันนี้ครูจะมาเร็วไปเร็ว <laughs> มาเร็วไปไวได้ไหมได้มาเร็วไปเร็วนะคะทุกคนเนื่องจากเดี๋ยวสองทุ่ม ครูมีสอนนะครูจะต้องจบก่อนนะคะ สำหรับใครที่อยากเรียนสดกับครูก็ยังทันนะเพราะครูสอนตอนสองทุ่มนะคะกับคอร์สสิบสี่วันปั้นชีวิตใหม่ด้วยสมาธิจินตภาพนะคะใครที่ยังไม่ได้ลงบอกเลยนะคะน่าเสียดายมาก <laughs> น่าเสียน่าเสียดายมากถ้าคุณกำลังหาทางลัดถ้าคุณกำลังอยากแก้ปัญหาชีวิตของคุณอยู่แล้วคุณไม่รู้จะทำยังไงในคอร์สอิดเอ่อในคอร์สสิบสี่วันปั้นชีวิตใหม่ของครูนะคะ ช่วยทุกคนได้แน่นอนทุกคนนะครู confirm นะคะ อ่ะโอเคสักครู่เดียวครูขอเวลาสักครู่เดียวนะคะ ตอนแรกครูจะมาสักประมาณหกโมงครึ่งทุกคนฝนตกนิดหน่อยนะคะมีเสียงดังก็เลยอ่ะ เลทไปสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะ เกินเวลามานิดหน่อย โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเข้ามานะคะ บอกครูหน่อยภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย ภาพชัดเสียงชัดไหม นะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ทักทายครูหน่อยว่ามาดูจากที่ไหนนะคะ ชื่ออะไรนะคะ บอกชื่อเล่นมาก็ได้ค่ะ บอกชื่อเล่นมาเนาะ ครูจะได้รู้จักทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงครูก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามที่ให้กำลังใจกันเสมอมานะ วันนี้บอกเลยเป็นคีย์แพงมาก เป็นคีย์แพงมากที่ถ้าคุณเข้าใจแล้วคุณแค่เปลี่ยนมัน ชีวิตเปลี่ยนได้เลยค่ะ ชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะคะ นั่นคือสิ่งที่ครูโคตร confirm นะคะ ว่า ชีวิตคุณเปลี่ยนได้จริงๆ จากการที่คุณแค่คุณเปลี่ยนจากภายในตัวคุณ คำว่าภายในก็คือเปลี่ยนจากโลกภายในของคุณก็คืออความรู้สึกของคุณนั่นเองนะ อ่ะขออนุญาตแชร์ไปที่ story ด้วย แป๊บหนึ่งนะทุกคนจะเสร็จแล้วนะคะ ฝากทุกคน กดแชร์แบ่งปันไปด้วยกันนะ ฝากทุกคนกดแชร์ไปด้วยกันค่ะ ไปส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนครูเชื่อว่าเราทุกคนล้วนมีปัญหา เราทุกคน เลี่ยงไม่ได้กับปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าตอนนี้คุณจะยังมีอยู่หรือคุณอาจจะแก้มันได้แล้ว แต่สักวันหนึ่งคุณต้องเจอมันอยู่ดีนะคะ ปัญหามีไว้ให้แก้ ปัญหามีไว้ให้เราก้าวข้ามผ่าน ปัญหามีไว้ให้เราเขาเรียกว่าอะไร เข้มแข็งและก็เติบโตอืมนั่นคือสิ่งที่ครูอยากแบ่งปันในวันนี้อ่ะโอเค ทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดีครูปีใหม่สมดุลชีวิตรัตนลินบุตรแสงดี สวัสดีหน้าเพจสมดุลชีวิต สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube สวัสดีเพื่อนๆทาง TikTok ปั้นหุ่นใหม่ในวัยห้าสิบหกนะคะ กับช่อง YouTube ครูปีใหม่สมดุลชีวิตอ่ะมาทุกคนนะคะ ภาพชัดเสียงชัดนะทุกคนอ่ะ พอเริ่มก็ คันจมูกเลย
ชีวิตเปลี่ยนได้เลย
โอเค เสียงชัดเจนนะ โอเค มาทุกคนเริ่มแล้วนะคะ กับวันนี้ทุกปัญหา ทุกปัญหาคุณแก้ได้ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ ครูเน้นแค่เรื่องเดียวเองนะ ครูเอาแค่เรื่องเดียวที่มันเป็นสัจธรรม เรื่องเดียวที่มันเป็นแก่นจริงๆ แก่นของ เอ่อทุกศาสนาสอนแบบนี้นะคะ นักจิตวิญญาณสอนแบบนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็สอนแบบนี้เช่นกันนะคะ แก่นนี้ครูเชื่อว่าหลายคน นะคะ ถ้าเข้าใจมันจะร้องอ้อ มันคือสิ่งนี้เหรอ เพราะครูเชื่อว่าทุกคนใช้มันอยู่แล้ว ทุกคนย้ำนะ ทุกคนใช้มันอยู่แล้วกับสิ่งนี้ แต่เดี๋ยวครูจะบอกว่ามันคืออะไรนะคะอ่ะทุกปัญหาที่เรามีอยู่ จะถูกแก้ไปอ่ะครูอยากรู้ว่าเราทุกคนมีปัญหาอะไรอยู่นะตอนนี้เขียนมาหน่อยได้ไหม พิมพ์มามามาหน่อยได้ไหมคะว่าคุณกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้ พิมพ์มาได้เลยนะ พิมพ์มาได้เลย ถ้าครูอ่านทันครูเห็นครูก็จะแก้ปัญหาให้ คือจะบอกเลยว่าทำยังไงนะคะ ปัญหามันคือเขาเรียกว่าความเติบโต ความ อืม ทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เราเติบโตทำให้เราแบบเขาเรียกว่าเปลี่ยนจากอีก อีกคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่งได้ถ้าเราไม่เจอปัญหาถ้าเราไม่มีปัญหาเลยนั่นคือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนต้องตื่นอ่าต้องต้องเข้าใจเรื่องนี้อยู่อ่าต้องก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้อ่าตื่นเต้นทุกคน <laughs> พูดผิดด้วยนะคะอ่ะคือถ้าเวลาที่เราทำอะไรแล้วไม่มีปัญหาเลยทุกคน มันหมายความว่ายังไงเช่นเราทำงานอ่ะเราทำงานอยู่อ่ะอย่างครูเวลาที่ครูไลฟ์สดก็ยังเจอปัญหาเจอปัญหายังไงบางครั้งสัญญาณ <laughs> สัญญาณไม่โอเคบางครั้งอ่ะลืมอ่ะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะหรือเขาเรียกว่าอะไรนะลืมอ่ะเปลี่ยนช่องอะไรเงี้ยทุกคนมันก็มีแล้วเราก็ต้องแก้เหตุการณ์สถานการณ์ ทุกคนจำไว้ปัญหาไม่ใช่สิ่งเลวร้ายถ้าคุณไม่อยากพูดคำว่าปัญหาพูดคำว่าความท้าทายก็ได้เออความท้าทายหรือเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่ฉันเชื่อว่าฉันก้าวข้ามผ่านมันไปได้ก็ได้นะอ่าถ้าไม่อยากพูดคำว่าปัญหานะอ่าคราวนี้ทุกคนคะใครมีปัญหาอะไรพิมพ์มาหน่อยใครมีปัญหาอะไรพิมพ์มาหน่อยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเขาเรียกว่า เรามาแก้ไปด้วยกันนะคะทุกปัญหาไม่ว่าจะปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานสุขภาพความรักความสัมพันธ์เรื่องครอบครัวได้หมดเลย ได้หมดเลยปัญหาความสุข <laughs> มีไหมปัญหาความสุขมีใครที่ไม่มีความสุขเลยแต่ละวันมีใครที่แบบวันๆไม่เคยยิ้มเลยไม่เคยหัวเราะเลยมีไหมตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเนี้ยไม่ไม่ยิ้มเลยไม่หัวเราะเลยมีไหมคะทุกคน หรืออาจจะบอกครูว่าครูขาหัวเราะไม่ไหวยิ้มไม่ไหวปัญหาหนักอกปัญหามากมายไม่รู้จะแก้ยังไง นะคะไม่รู้จะแก้ยังไง ครูบอกทุกคนแบบนี้ คนส่วนใหญ่ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เจอปัญหา นะคะเขาไปโฟกัสข้างนอกคำว่าโฟกัสข้างนอกคิดหาปัญหาเฮ้ย ปัญหาเงินไม่พอใช้ฉันจะทำอะไรดีฉันจะยืมเงินใครดีฉันจะทำธุรกิจอะไรฉันจะเอ่อเอาอะไรมาขายดีนี่คือคนส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาสมมติมีปัญหาเรื่องเงิน นะคะจะไปกู้ที่ไหนดีเนี่ยทุกคนฟังนะ ฉันจะทำอะไรดีฉันจะไปทำอะไรดีขายอะไรดีไปกู้ที่ไหนดี อ่ะขายอะไรดีทุกคนเห็นไหมว่าสิ่งที่คุณคิดอ่ะ มันคือสิ่งที่มันอยู่นอกร่างกายเรามันคือสิ่งที่เรา นะคะเขาเรียกว่าอะไร โฟกัส โฟกัสอ่าเขาเรียกว่าหาวิธีการหาวิธีการเวลาที่เรามีปัญหาถ้าเราหาวิธีการแก้ปัญหานั้นทุกคนมันแก้ไม่ได้ มันแก้ไม่ได้เพราะเราเครียดอยู่ เราไม่มีไอเดียเจ๋งๆหรอกทุกคนสิ่งที่จะแก้ได้กับมันจะกลับกลายเป็นทางที่ไม่ดีเป็นทางลบ เวลาที่เราเจอปัญหาเขาถึงบอกว่าให้เราอ่ะอยู่เหนือปัญหาคำว่าเหนือปัญหาคืออะไร เราจะต้องออกอ่ะถ้าพูดออกจากปัญหาทุกคนก็จะไม่ get ไม่ตื่นรู้อ่ะครูยกตัวอย่างแบบนี้นะ ครูยกตัวอย่างแบบนี้ทุกคนทุกคนจินตนาการภาพตามนะจินตนาการภาพตามเวลาที่เราเจอปัญหา เวลาที่เราเจอปัญหาอ่ะสมมติตอนนี้เราจะกำลังเจอความท้าทายกำลังเจอปัญหาอยู่นะตอนนี้สิ่งที่ครูจะให้ทุกคนจินตนาการตามนะหลับตาก็ได้หลับตาจินตนาการตามให้สมมติว่า ตัวเราเป็นแมลงวันอ่ะครูขอเอาสิ่งที่ครูเรียนใน เอ็น แอล พี มาส่งต่อทุกคนให้เราทุกคน จินตนาการว่าเป็นแมลงวันทำไมต้องเป็นแมลงวัน <laughs> เป็นอย่างอื่นได้ไหมได้นะคะอ่ะให้เราทุกคนอ่า จินตนาการว่าเราเป็นตัวอ่าเป็นแมลงวันแล้วเราบินอยู่ด้านบน บินอยู่สังเกตการเป็น observer อยู่ด้านบนนะคะเป็น observer อยู่ด้านบนมองดูตัวเราเองที่กำลังมีปัญหาทุกคนทันไหมตัวเราเป็นอ่าตัวเราอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นอ่าเป็นแมลงวันที่อยู่ด้านบนเป็นนกก็ได้นะ <laughs> เป็นนกอินทรีก็ได้เอางี้เป็นนกอินทรีดีกว่านะอ่าแมลงวันดูมันไม่โอเคค่ะอ่ะเป็นนกอินทรี เราอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นนกอินทรีที่กำลังมองตัวเราอยู่ที่กำลังเจอปัญหา สิ่งที่ครูกำลังจะบอกทุกคน ถ้าเรานะคะ เอาตัวเราที่กำลังเจอปัญหาเนี่ยอยู่นะคะ มาเป็นอีกคนหนึ่งออกจากตัวเราไปเป็นนกอินทรีแล้วก็มองย้อนกลับมาปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร อ่ะปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรถ้าคุณเครียดอยู่ทุกคนฟังนะถ้าคุณเครียดอยู่ ไม่สบายใจทุกข์มากๆคุณจะต้องพาตัวเองออกจากความทุกข์ความเครียดนี้ให้ได้ก่อนเพราะตัวเราอีกเวอร์ชันหนึ่งกำลังมองอยู่ คงไม่มีใครนะที่ เห็นคนที่รักมากที่สุดเนี่ย ร้องไห้เสียใจ ทุกข์ รอยยิ้มไม่เห็นเลย นะคะหัวเราะก็หัวเราะไม่ได้เขาคงไม่ยอมนั่นหมายถึงตัวเราคงไม่ยอมให้ตัวเองที่จะทุกข์แบบนี้ฉะนั้น นะคะตัวเราเขาย่อมรักเราค่ะทุกคนสิ่งที่เราทำได้เลยก็คือนะคะ พาตัวเอง เปลี่ยนสถานที่ทันที ไปผ่อนคลายให้เรารู้สึกดีให้ได้ก่อนนี่คือวิธีการที่มองตัวเองนะคะมองตัวเองที่อยู่ที่เขาเรียกว่ามองเหนือปัญหาคือเราจะต้องอยู่ข้างบน มองลงมาในตัวในร่างกายปัจจุบันของเราใน ตัวเราอีกคนหนึ่งที่กำลังเจอ ตัวเราอีกคนหนึ่งนะคะ มองดูอยู่โอเคฉันรู้แล้วฉันทุกข์ฉันเครียดโอเคฉะนั้นฉันไม่ยอม <laughs> ทันไหมฉันไม่ยอมฉันจะออกจากเหตุการณ์สถานการณ์นี้โอเค ฉันจะไปออกกำลังกายฉันจะไปรีแลกซ์ฉันจะไปเที่ยวฉันจะไปช้อปปิ้งอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกดี blah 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 นั่นคือสิ่งแรกที่เราทำได้เลยอ่ะคราวนี้ทุกคนถ้าทุกคน get และเข้าใจแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆ get และเข้าใจในเรื่องนี้แล้วว่าวิธีการแก้ปัญหาเราไม่สามารถที่จะแบบ แก้ปัญหาขณะที่เราเกิดปัญหาขณะที่เราทุกข์อยู่ได้เพราะอะไรอ่ะเวลาที่เรามีปัญหาเวลาที่เราทุกข์คนส่วนใหญ่จมอยู่กับ จมอยู่กับปัญหาพูดถึงปัญหาซ้ำๆคิดถึงปัญหาซ้ำๆจริงหรือไม่จริง รู้สึกถึงมันคิดถึงอ่าคิดถึงมันคิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเราไม่ได้แก้ปัญหาเลยการที่เรารู้สึกถึงปัญหาคิดถึงปัญหาบ่นด้วย <laughs> เล่าให้ชาวบ้านเขาฟังด้วย เรากำลังทำให้ตัวเราแย่ลงแล้วปัญหามันจะถูกแก้ได้ไงเป็นไปไม่ได้ทุกคนเรายิ่งทำให้ปัญหานั้นทำให้ตัวเราทุกข์และเครียดมากกว่าเดิมมันเป็นการขยายปัญหาไม่ต้องสงสัยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเวลาที่เรามีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องเงิน เราทุกข์เราเครียดเราคิดถึงมันหาหนทางแก้ปัญหาหาหนทางที่จะทำให้มีรายได้เข้ามามีเงินมากขึ้นแต่สิ่งที่เราทำเราทำขณะที่เรามีปัญหาเราทำขณะที่เราเครียดมากๆความเครียดเป็นพลังงานที่ต่ำทุกคนฟังนะความเครียดเป็นพลังงานที่ต่ำพลังงานที่ต่ำเครียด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 สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอะไรจะตามมาทุกคน ความเครียดเป็นบ่อกเกิดของทุกโรคทุกคนรู้ป่ะ เวลาที่เราเครียดมากๆนะคะ สารเคมีที่เราได้รับคือสารแห่งความเครียดคอร์ติซอลทุกคน <laughs> สารเคมีที่เข้าไปในร่างกายเข้าไปในสมองโอ้โหเป็นสารแห่งความเครียดที่อันตรายมากครูอยากจะบอกแบบนี้นะ เวลาที่เรานึกถึงปัญหาเวลาที่เราพูดถึงปัญหาเวลาที่เรา ร้องไห้หรือเสียใจอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเรา ไปเล่าให้คนอื่นฟัง เรากำลังไปขยายปัญหาของเราให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแทนที่เราจะสงบใจลงหรือสงบจิตลง กับปัญหาที่เกิดขึ้น บางคนอาจจะบอกว่าก็ไปปฏิบัติธรรมถามว่า ถามว่าดีไหม ถ้าคุณสบายใจขึ้นมีความสุขขึ้นดีค่ะแต่ถ้าคุณหนีปัญหา แล้วคิดว่าการไปปฏิบัติธรรมจะช่วยให้คุณทำได้ เอ่อจะจะช่วยให้คุณหายได้ ขณะที่คุณนั่งสมาธิในในการปฏิบัติธรรมคุณยังนึกถึงความเครียดความทุกข์อยู่คุณก็กำลังขยายเช่นกันฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำวิธีไหนถ้าคุณทำแล้วคุณสบายใจคุณรู้สึกดีถูกทางนะถูกทางแต่ทุกคนรู้ไหมครูมีวิธีการที่มันง่ายกว่านั้น ครูมีวิธีการที่มันง่ายกว่านั้น ไม่จำเป็นต้องไปปฏิบัติธรรมสำหรับวิธีตะวิธีของครูนะไม่ต้องไปไปปฏิบัติธรรม ที่ไหนแต่ถ้าคุณชอบไปได้เลยสำหรับครูไม่ไปแล้วเพราะครูรู้ทางลัดครูสามารถที่จะ ทำให้ตัวเองนะคะเปลี่ยนคลื่นพลังงานภายในสามนาทีจริงๆไม่ถึงสามนาทีจับแค่นี้ครูก็เปลี่ยนได้แล้วทุกวันนี้แค่จับสามนิ้วเนี่ยครูก็เข้าคลื่นอัลฟาได้แล้วทุกคนนั่นคือสิ่งที่ครูทำได้ซึ่งครูนะคะรู้วิธีการนะคะคราวนี้แล้วเราจะทำยังไงทุกคน เมื่อสักครู่ครูบอกว่าคนส่วนใหญ่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไปข้างนอกถูกปะ ไปปฏิบัติธรรมคิดหาทางแก้ ฉันจะขายอะไรดีฉันจะไปกู้เงินที่ไหนเพื่อที่จะลงทุนเพื่อที่จะสร้างกำไรถูกป่ะอ่ะฉันจะไปยืมใครดีฉันจะไปหาเงินที่ไหนดีนี่คือคนส่วนใหญ่ทำแบบนี้ซึ่งมันผิด การทำแบบนี้ผิด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปขยายหนี้เพิ่ม ถามจริงลึกๆข้างในเรามีความสุขจริงเหรอในการที่เรามีหนี้เพิ่ม การที่เรามีหนี้ เราก็บั่นทอนจิตใจตัวเองอยู่แล้วฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้เรานะคะปลดล็อกตรงนี้ได้เราจะไม่กู้หนี้เพิ่ม เราจะรีบ เขาเรียกว่าเราจะรีบใช้หนี้ให้เร็ว นั่นคือสิ่งที่เราควรทำแล้วการที่เราจะใช้หนี้ให้เร็วมันจะทำยังไงอ่ะโอเคเมื่อสักครู่ครูบอกว่าคนส่วนใหญ่ไปข้างนอกคราวนี้ครูจะบอกทุกคนให้กลับมาที่ตัวเองค่ะ ให้ทุกคนกลับมายังโลกภายในทุกคนขามันง่ายมากๆมันง่ายง่ายมากๆถ้าถ้าทุกคนเข้าใจในเรื่องนี้ อ่ะถ้าทุกคนเข้าใจในเรื่องของ โลกพลังงานในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของฟิสิกส์ควอนตัมก็ได้พลังงาน นะคะ พลังงานนะคะมันเป็นอะไรที่โอเคไม่มีรูปร่าง ไม่มีรูปร่าง ว่างเปล่าถูกปะ อ่ะ การที่เราจะเปลี่ยน ตัวเราใหม่ด้วยโลกภายในนะคะเราจะเปลี่ยนด้วยการ นะคะเข้า คือเปลี่ยนพลังงานตัวเองคือเปลี่ยนพลังงานตัวเอง เราจะไม่ทำเหมือนเดิมวิธีการแบบแบบเดิมที่ครูบอกก็คือคนส่วนใหญ่เวลาเจอปัญหาเงินไม่มีไปกู้ไปยืม นะคะไปหาเงินลงทุนเพิ่ม นั่นเป็นวิธีการที่คนส่วนใหญ่ที่เขาทำแล้วมันไม่ work ถูกไหมเรามีหนี้อยู่แล้วเราไปสร้างหนี้เพิ่มนะคะแต่สิ่งที่ครูจะบอกด้วยการเปลี่ยนภายในทุกคนไม่ต้องใช้เงินโอเคป่ะยังไม่ต้องใช้เงินนะคะคุณสามารถที่จะสร้างมันได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วยการที่คุณกลับเข้ามาอยู่ที่โลกภายในทุกคนขา คนที่เขา นะคะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แม้กระทั่งมือถือเก้าอี้อะเก้าอี้ที่ครูนั่ง ไฟข้างหลังที่ที่ ส่องมาสีเหลืองสีฟ้าเนี่ยนะคะมันเกิดจากการที่เขาคิดจินตนาการ มันเกิดจากการที่มีคนคนหนึ่งจินตนาการและคิดมันขึ้นมาซึ่งการคิดของเขาเขาคิดในโลกของ พลังงานซึ่งมันยังไม่มีหลอดไฟอันนี้พูดถึงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะตั้งแต่เริ่มต้นมันยังไม่มียังไม่มีใครทำนั่นหมายความว่าเขา create จากในหัวเขาคิดจากในหัวจินตนาการแบบเลิศ มันเลยออกมาเป็นสีๆแบบนี้นะคะ มือถืออ่ะ iPad iPhone ก็เช่นกันนะคะสตีฟ จ็อบส์เขาก็จินตนาการนะคะถึงรูปแบบทรงที่เขาอยากได้สีสันเอาทุกอย่างมาใส่มามาใส่ไว้ในมือถือเครื่องเดียวทุกอย่างมีหมดถูกไหมนั่นคือการที่เขาจินตนาการจินตนาการก่อนทุกคนค่ะโลกใบนี้ทุกอย่างมันเกิดจากการจินตนาการทั้งสิ้นฉะนั้นครูกำลังจะบอกทางลัดทุกคนโอ้ตื่นเต้นครูกำลังจะบอกทางลัดทุกคนว่าวิธีการที่เราจะเปลี่ยนชีวิต แก้ปัญหาเราจะเปลี่ยนจากโลกภายในด้วยการจินตนาการเก็ตไหมคะทุกคนด้วยการจินตนาการ จินตนาการยังไงทำเหมือนคนที่เขาทำเลยเมื่อก่อนมือถือไม่มีเขาก็คิดอ่ะวิธีการจินตนาการทุกคนเราจะจินตนาการขณะที่เราอยู่ในคลื่นอัลฟาเท่านั้นนะคลื่นเบต้าจินตนาการไม่ได้เพราะอะไรนะคะพลังงานนะคะเขาเป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังงานแห่งความรักความ enjoy ฉะนั้นถ้าเราอยู่ในคลื่นเบต้าความหมายคือเรากำลังวุ่นวายเรากำลังเครียดอยู่นะคะโลกอีกโลกหนึ่งโลกแห่งมิติควอนตัมฟิสิกส์ควอนตัมหรือโลกเขาเรียกว่าโลกพลังงานหรือโลกจิตวิญญาณเนี่ยนะคะเขารับรู้ด้วยพลังงานที่มันเหมือนกันทุกคนฟังอย่างนี้เนาะอ่ะครูจะพูดแบบภาษาง่ายๆให้เข้าใจโลกพลังงานนะคะเป็นโลกแห่งความรักความปิติสุขความซาบซึ้งใจความ enjoy แต่ถ้าเราเครียดอยู่เราเครียดเราทุกข์พลังงานไม่เหมือนกันแล้วมันจึงดึงดูดกันไม่ได้ฉะนั้นครูบอกว่าเวลาที่เราจะสร้างเราจึงจะต้องปรับอารมณ์ของเราให้อยู่ในคลื่นอัลฟาเพื่อที่เราจะเสกสร้างภาพในหัวใหม่ภาพในหัวในการที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นตอนนี้เรามีมีหนี้สินมากมายตอนนี้เรามีหนี้สินมากมายสิ่งที่จะแก้ปัญหาหนี้สินได้นั่นก็คือเราต้องมีเงินเหลือเฟือถูกป่ะแล้วทำยังไงเราถึงจะมีเงินเหลือเฟือถ้าเราไม่สร้างในหัวก่อนความเหลือเฟือจะมาจากไหนคะความเหลือเฟือจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าเราไม่จินตนาการในหัวก่อนทุกคนนะคะการที่เราจินตนาการในหัวนะคะมันเป็นการที่เราส่งคลื่นพลังงานด้านดีออกไปแค่คิดหรือหลับตาจินตนาการหรือ manifest ทุกคนคะมันเกิดขึ้นทันทีในโลกของพลังงานมันเกิดขึ้นเลยนะคะมันเกิดขึ้นเลยเราจะได้รับก็ต่อเมื่อพลังงานของเราเท่าเทียมกันเราจะได้รับในสิ่งที่เราคู่ควรถึงเวลานะคะถ้าเราไม่คู่ควรเราจะไม่มีวันได้ทุกคนนั่นคือสิ่งที่ คนที่เขาเข้าใจแล้วเขาได้รับมันฉะนั้นการที่เราต้องการที่จะ เปลี่ยนชีวิตการที่เราต้องการที่จะมีเงินใช้หนี้แน่นอนในหัวของเราต้องคิดยังไงเอาง่ายๆทุกคนคะในหัวของเราต้องคิดยังไงในหัวของเราเราจะต้องแบบมีภาพความมั่งคั่งเหลือเฟือให้มันเกิดขึ้นก่อน ถูกปะ ถ้าในหัวไม่มีความมั่งคั่งเหลือเฟือมีแต่คำว่าหนี้หนี้แล้วจะแก้ปัญหาได้ไงอะเรากำลังสร้างหนี้เพิ่มถ้าเราคิดถึงหนี้จริงไหมฉะนั้นวิธีการที่จะ ลบล้างหนี้ได้เราจะต้องเปลี่ยนเป็นความเหลือเฟือให้ได้นะคะ เปลี่ยนพลังงานตัวเองนะคะ ยกความเขาเรียกว่าไวเบชั่นตัวเองให้ดีเราสร้างได้เพราะ เราเป็นคนสร้างคือเราเป็นผู้สร้างอยู่แล้วทุกคนเราเป็นก๊อดหรือพระเจ้าหรือจักรวาลอยู่แล้วถ้าทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ทุกคนก็จะเชื่อว่าเราสร้างได้จริงป่ะเราสร้างได้ฉะนั้นทุกคนค่ะแค่คิดมันเกิดขึ้นแล้ว แค่คิดเราได้แล้วในโลกของจิตวิญญาณ ในโลกของพลังงานมันเกิดขึ้นแล้วแล้วการที่เราจะได้มันมานะคะหลังจากนั้นหน้าที่ของเราทุกคน ลันลา อยู่ใน เขาเรียกว่าพลังงานด้านบวกเท่านั้นที่จะทำให้เราได้นะอยู่ในพลังงานด้านดี อย่าติดกับความจริงที่อยู่ตรงหน้าแล้วมันทำให้เราทุกข์เหมือนเดิม แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ได้ เราอยู่ในโลกจินตนาการ ทำให้เราแบบเราเห็นภาพเรารู้สึกถึงสิ่งนั้นแล้วเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เรามีความสุขเราแฮปปี้นั่นแหละคือถูกทางแล้ว อืมคือถูกทางแล้วอ่ะสิ่งที่ครูพูดไปแล้วตั้งแต่ต้นที่ครูบอกว่าเราทุกคน เราทุกคน ทำมันอยู่แล้วครูเชื่อว่าไม่มีใครไม่เคยทำเรื่องนี้อ่ะครูยกตัวอย่างง่ายๆใครที่นับถือศาสนาพุทธ หรือบางคนอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธก็ตามนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนเราพูดอยู่แล้วสาธุสาธุใช่หรือไม่ใช่อ่าคำว่าสาธุคือ เราได้รับแล้วเราเป็นแบบนั้นแล้วมันจบแล้วอ่ะถ้าเป็นศาสนาคริสต์หรืออิสลามเอเมนใช่ไหมทุกคนเอเมนหรืออาเมนถูกไหมนั่นแหละคือคำว่าสาธุหรือเราได้รับเรียบร้อยแล้วอ่ะขอเอาคำพูดของอาจารย์บัณฑิตมันคือคำว่า is done ค่ะ มันคือคำว่า is done เรียบร้อยแล้ว is done คือมันเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนรู้ไหมเวลาที่เราสาธุคือเราได้รับแล้วอะ แต่คราวนี้เวลาที่เราสาธุเราจะต้องแบบมี power ไม่ใช่สาธุแล้วก็หัวเราะแล้วพลังไม่มีไม่ได้ค่ะทุกคนเราจะต้องแบบ เชื่อแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสาธุสมมติเราไปทำบุญพระท่านให้พร พระท่านก็ให้พรเราเราก็สาธุสาธุคำว่าสาธุของเราเนี่ยคือเราต้องแบบเชื่อไปเลยว่ามันเป็นแบบนั้นแล้ว ท่านให้พรแบบไหนคือเราได้รับแบบนั้นเรียบร้อยแล้วนี่คือคำว่า is done ทุกคนนี่คือคำว่าการที่เรา say yes กับจักรวาลว่าโอเคฉัน say yes ฉันเชื่อ is done เรียบร้อยแล้วฉันเชื่อฉันได้มันเรียบร้อยแล้วนี่คือการเปลี่ยนโลกภายในค่ะทุกคน นี่คือการเปลี่ยนโลกภายในที่เราไม่ได้ใช้เงินสักบาท ทันไหมคะ ทันไหมเราสามารถทำได้ที่บ้านที่ไหนก็ได้ นะคะทำได้เลย ทำได้เลยทุกคนนะคะ อืมทำได้เลย แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ครูกำลังสอน สอนเรื่องนี้อยู่ทุกคนครูกำลังสอนเปลี่ยนโลกภายในอยู่คอร์สสิบสี่วันปั้นชีวิตใหม่ด้วยสมาธิจินตภาพเดี๋ยวครูจะสอนสองทุ่มอ่าวันนี้เป็นวันที่ห้า อี พี ห้า แล้วครูสอนทั้งหมดสิบสี่วันสอนเฟซกลุ่มปิดสามารถย้อนเรียนได้ตลอดชีวิต นะคะ ราคาตอนนี้นะคะใครที่สนใจ สามพันเก้าร้อย นะคะราคาไม่ได้อยู่แค่นี้นะทุกคนนะใครสนใจที่อยากเรียนนะคะอยากไป is done กับครูมาได้เลยนะคะที่ปีใหม่หนึ่งสองแปดแปด พี ไอ เอ็ม เอ ไอ หนึ่งสองแปดแปดทุกคน คอร์สนี้ครูการันตีผลลัพธ์ด้วยนะเงื่อนไขคือ คุณต้องลงมือทำถ้าคุณไม่ลงมือทำ ไม่เข้าเงื่อนไขกับครูแล้วครูมีการโทรหาทุกคนด้วยอย่างวันนี้ครูก็โคชชิ่งในกลุ่มไปสองชั่วโมง สองชั่วโมงนิดๆด้วยซ้ำ หลายคนตื่นรู้นะคะทั้งที่บางคนอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของกฎแรงดึงดูดในเรื่องของฟิสิกส์ควอนตัมเท่าไหร่แต่เขาก็ตื่นรู้ได้แบบง่ายดายในวันนี้ครูก็แบบโอ้โอเคคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจก็คือ เรามีความสุขที่ทำให้ คนหนึ่งหรือหลายคนในห้องนั้นเข้าใจมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ มันเหนือกว่าคำว่าเงินจริงๆทุกคนนะมันคือสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรจิตวิญญาณของครูเขาปรารถนาเช่นนั้นทุกคนขามาเป็นแสงสว่างไปด้วยกันนะคะเพราะ ถ้าคุณรู้เข้าถ้าคุณเข้าใจว่าเราทุกคนมนุษย์ทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้เกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาเพื่อ ให้มี อิสระทำอะไรก็ได้เราเกิดมาเพื่อ enjoy มีความสุขเราเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในตัวเรา เราจะไม่มีวันรู้ถ้าเราไม่ได้ใช้หรือฝึกมันเราจะไม่มีทางเข้าใจเลยฉะนั้นคอร์สสิบสี่วันปั้นชีวิตใหม่ด้วยสมาธิจินตภาพเป็นคอร์สลงมือทำค่ะ เป็นคอร์สลงมือทำไม่ว่าคุณจะรู้เรื่องกฎแรงดูดหรือไม่รู้คุณก็สามารถเข้าใจได้เพราะอะไร ครูโค้ชด้วยนะคะครูให้เป็นของขวัญพิเศษเพราะเดือนมกราคมที่ครูเปิดคอร์สเนี่ยมันเป็นเดือนเกิดของครูครูก็เลยให้เป็นของขวัญกับทุกคน ใครได้เรียนโคตรของโคตรโชคดีค่ะ ถ้าคุณสนใจทักมาค่ะนะคะ ทักมาได้เลย ราคาตอนนี้ สามพันเก้าร้อย อ่ะ ถึงตรงนี้มีใครมีคำถามไหมทุกคน มีใครมีคำถามกับคำว่า is done ไหม นี่คือการแก้ปัญหา ถ้าเราเข้าใจเก็ตตื่นรู้ แค่เข้าใจเรื่องนี้เรื่องเดียวเราแก้ได้ทุกปัญหาเลย จริงปะ เพราะเราแก้โลกภายใน เราไม่ได้แก้โลกภายนอก ฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็ทำได้ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ทำมันที่บ้านนี่แหละ ที่ที่เราอบอุ่น ที่ที่เราปลอดภัย ที่ที่เรามีความรักมากที่สุดคือที่บ้านใช่ปะ ถูกไหม แต่ถ้าที่บ้านคุณไม่ใช่เป็นแบบนี้คุณต้องรีเช็คตัวเองแล้วนะ <laughs> ต้องรีเช็คตัวเองแล้วนะคะ นี่คือวิธีการแก้ ที่ดีที่สุดและก็ใช่ที่สุด ถ้าคุณแก้ปัญหาเรื่องเงินได้ ปัญหาความรักคุณก็แก้ได้ ปัญหาเรื่องงานคุณก็แก้ได้ ปัญหาเรื่องสุขภาพคุณก็แก้ได้ คุณจะแก้ได้ทุกปัญหาค่ะ คุณจะแก้ได้ทุกปัญหา นะคะ การเรียนรู้เรื่องนี้เราเรียนรู้แค่ครั้งเดียว แต่เราสามารถที่จะใช้ได้ไปตลอดชีวิต นะคะ นั่นคือสิ่งที่ คนส่วนน้อยที่รู้เรื่องนี้ทุกคนนะ นะ คนส่วนน้อยที่รู้เรื่องนี้อะถ้าใครมีคำถามทักมาได้นะคะ ที่หน้าเพจหรือว่า ไลน์ ก็ได้ทาง TikTok ได้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ สามารถถามคำถามครูได้นะคะ อืม ถามได้ตลอดนะคะ ครูจะตอบให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม โอเคนะทุกคน ถ้าวันนี้ไม่มีคำถามครูขอตัวไปก่อน เพราะเดี๋ยวครูมีสอนตอนสองทุ่ม โอเค วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ